ครับนี่ครับบรรยากาศยามแลงครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีครับก็นี่กำลังปล่อยน้ำเข้าสระครับนี่ ครับน้ำก็มาจากน้ำบาดาลครับ น้องจวนก็ กำลังเอาบัวมาปลูกครับนี่ นี่ครับขนมาจากกะละมัง เสียมาลงสระนะครับ ครับอันนี้เป็นบัว เมืองนอกครับนี่เขาเอิ้นพันธุ์เมืองนอก
สีโอรส
สีโอรสสั้น งามครับ นี่ครับ
ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะมันลงไปบ่ได้
ให้มันน้ำลดก่อนปลูกรอบๆก่อน ปลูกขอบๆมันก่อน ครับวิธีปลูก มันเป็นหัวบ่
มันเป็นหัวมันแตกหนอ
อ๋อมันเป็นหัว อันนี้ก็แบ่งออก
ปลูกต้นเดียวเนี่ยมันได้หลายต้น
นี่ครับออกมาจากคุหน่อยเมื่อกี้นี่ นี่ครับมาแบ่งออก นะครับ
ปาดเอาแต่ต้น
แบ่งออกเอามีดปาดแบ่งออกนะครับ แบ่งเป็นกอเป็นกอ ออกจากคุถังหนึ่งก็สิได้ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ไปปลูกไหม
เขาบอกว่านอมันชนขอบกะละมัง มันก็เลยไปต่อบ่ได้ มันได้สามนอเนี่ย
อันนี้กอนี้ได้3โอ้ยมันเป็น3พุ่นแล้ว
อันนี้หัวมัน
หัวมันก็ปลูกได้คือกัน
ปักไว้ในขี้ตมแล้วมันก็เป็นต้นไม้ มีสีโอรส
นี่ครับเอาออกจากคุ แล้วก็มาปาด หัวมันแบ่ง
ปาดเอาแต่ต้นมัน
ปลูก นี่ครับแบ่งออกเป็นกอเป็นกอนะครับ
เด้ต้นมันน่ะ
นั่น
ลูกมัน
ลูกมันนี่น้อยกำลังปงใบ
แตกออกจากหัวนี่ นี่ เดี๋ยวเห็นป่ะขี้ตม
นี่ใบนี้หน่อยครับนี่กำลังปงออก
เนี่ยต้นนึง สองต้นเลย
สองต้น
อันนี้หัวมันกลับไปปักไว้ในขี้ตมนั้นเป็นต้นนะ
โอ้นั่นหัวใหญ่ครับ บัวนอกนี่มันสิเป็นหัวเนาะ
มันเป็นหัวมันแตกหนอ แตกเป็นต้นเลยนะ หัวมัน
นี่ครับโคนหัวมันนี่
มันก็จะเป็นต้นน้อยๆ
ใช่ไหมปาดออก ปาดออกมันก็สิโป่งไหม
มันก็แตกต้นไหม มันเป็นต้นแล้ว มันเอาต้นมันเอา
หัวมันก็สิเป็นแท่งยาวๆนะครับยาวไปน้ำ
มันยาวไปเรื่อยๆมันไปชนกะละมังมันก็เซางอก
ไปเรื่อยๆครับ
แต่ปลูกในสระมันก็ ไปได้บ่มีที่สิ้นสุด
นี่ครับ น้องจวนกำลังเอาปลูก จากที่แบ่งออกแล้วก็ เอามาปักลง ขี้โคลนครับนี่ครับ
ลงไปได้บ่ป่ะ
ก็ย่างเบิ่งเหรอมันสูงบ่ ปักลงเบิ่งก่อนมันมีโพบ่ ถ้ามันได้ค่อยปัก นี่ครับวิธีปลูกกับปลูกอย่าให้ใบมันจมน้ำนะครับ ถ้าใบ
ถ้าจมน้ำเบิดมันสำลักน้ำตาย
ถ้ามีใบจมน้ำหมดสุใบนี่มันที่สำลักน้ำตายครับ ที่บ่เกิดนะครับ แต่ว่า ก็ คล้ายๆว่าให้มันโผล่มาจากใบสองใบนะครับให้โผล่ขึ้นเหนือน้ำมา พอได้มี
นี่หายใจเนาะ
พอได้หายใจว่าท่าน <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาจมน้ำหมดสุใบนี่ ตายแน่นอนครับ คือคนนี่แหละครับน้ำท่วมดังก็ตายแล้ว
ไป
นี่ครับปลูกรอบนอกก่อนทางในข้างกลางมันเลือกกว่า ปลูกที่เท่าไหร่
บัวนอกกันมันบ่ยาวบัวไทย บัวไทยกันหวานบัวนอกมันบ่ได้ประมาณนี้
นี่ครับโครงการระยะยาวนะครับย่างกี่ไร่ก็เป็นปีครับ
บ่ได้อ่านขายดอกอ่านไทย
แต่ว่าภายใน3 เดือนนี่มาเบิ่งเลยครับ3 เดือนนี่ก็ถือว่า เดือนนี้ มกราคมกุมภามีนาครับ
เอาน้าแม่มาเฮ็ดเล่นน่ะ
มีนาสุดยอดเลยครับมีนานี่สามารถมาเซลฟี่ได้เลยครับ
เอาน้าแม่มาเฮ็ดเล่น
โครงการเกษตร เชิงท่องเที่ยวนะครับนี่ครับโครงการของผมนะครับเกษตรเชิงท่องเที่ยว ต่อไปก็สิมี กระท่อมมานั่งกินอาหาร เลี้ยงปูเลี้ยงปลาย่างปลาก้อยกุ้ง นะครับก้อยบักหอยตำบักหุ่ง นะครับ กาแฟ โครงการนี้ครับโครงการวางไว้ได้ครับจะ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่รู้ว่าสิ <laughs> สิ้นสุดคือสิบ่สิ้นสุดครับไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับมีสำใดลงสำนั้นครับโครงการผม ตรงนี้ก็ประดับปลูกบัวประดับไปก่อน นะครับ บัวนี่ก็จะเป็นบัวนอกนะครับสระนี่เป็นบัวนอก
ซื้อมาต้นเดียวได้เนี่ยลงทุน 300 บาท
ครับ สระนี่ก็จะเป็นบัวหลวงครับนี่ สระต่อไปอีกก็จะเป็นบัวหลวงนะครับบัวหลวง พันธุ์บัวหลวงดอก กีบบางสีชมพูครับโอ้งามครับพันธุ์นี่ น้องสุดท้ายพุ่นเป็นบัวพันธุ์ครับ น้องสุดท้ายเป็นบัวพันธุ์ ส่วนไหนาฟังพุ่นก็จะปลูกบัวชัดครับ เน้นบัวครับ เน้นปลูกบัวนะครับส่วนผมนี่ นะครับถนน หนทางโอ้รถแล่นได้ครับ รถวิอัพแล่นได้ฮอดหัวนาเลยครับ หุ่นย้ายมาเลาะแล้ว มาตรวจงานแล้ว <laughs> ย้ายมาตรวจงานแล้วคุณ
ขอบ
หัวมันก็เหน็บไว้ครับ
เกิดบ่เกิดก็บ่รู้ละ
<laughs> ต้องเกิดละ
ดึกถิ่มก็เสียดาย ว่าหัวมันขยายพันธุ์ได้มันออกน้อย มันบ่เกิดมันบ่ตายดอกเพราะว่าปักไว้กะละมังก็เกิด
บรรยากาศยามแลงโอ้ลมลื่นดีครับผม อากาศเย็นสบายดีครับมื้อนี้ บ่หนาว อากาศกำลังดีครับนี่ครับบริเวณ ก็อยู่หลังบ้านครับนี่ครับบ้านก็อยู่นี่ครับหมองต้นมะพร้าวนี่ครับ อยู่หลังบ้าน ก็บ่ไกลบ้านนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสระใหญ่ครับนี่ สระใหญ่ ก็ ถือว่าได้ใส่น้ำนะครับนี่เฮ็ดนาดำนาครับนี่ครับ เป็นม่วงครับโอ้กำลังออกดอกครับม่วงครับ3 ต้น ก็สิเริ่มโอ้ผมครับปลาก็ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับปลา <laughs> โลขึ้น2 โล2 โลขึ้นครับอยู่นี่ปลาบ่เอาบ่2 ปีแล้วครับผมไม่ได้จับจากเทีย ก็ถือว่า มีแต่ตัวใหญ่ครับปลาสวายก็ ปลาบึกครับลงปลาบึกไป4 ตัว ลงก้อน2 ตัวก็ประมาณ จับได้ก็ งวดนั้นก็จับได้ประมาณ5 โลนะครับ ประมาณ5 โล นะครับ แล้วก็ปลายี่สกปลานิ้นโอ้ปลายี่สกนี่2 โลขึ้นครับปลายี่สกปลานุ่นจันทร์ แล้วก็ปลานิ้นครับคุณเสียงบอลครับ นี่ครับรอบๆอันนี้ก็จีลง ปลูกกล้วยครับโซนนี้ที่ปลูกกล้วยครับโซนนี้ที่ปลูกม่วงนะครับ เน้นไว้แต่กินนะครับไม่ได้เน้นขายครับ พออยู่พอกินครับ ข้างบนก็จะเป็นต้นลำไย ครับไม่ ยืนต้นก็จะเป็นต้นสักครับ ขอบคุณครับ นี่ก็บักม่วงครับแอปเปิลนี่ บักม่วงเขาเอิ้นนี่อย่างม่วงแอปเปิลเนี่ยนะครับนี่ กำลังออกดอก ปีกายก็ได้กินอยู่มั่ง10 กว่าหน่วย <laughs> ครับโอ้ฟังเสียงบ่อนรถครับ2 โลขึ้นครับปลาอยู่นี่ เพื่ออยากกินปลาก็มาเลยครับเด้อ <laughs> แต่ว่ามาจับเอาเด้ บรรยากาศยามแลงครับ สวนดอกบักม่วงครับโอ้นั่นเป็นหมากน้อยแล้วครับผม อันนี้ฟ้าลั่นครับนี่ ฟ้าลั่น ทั้งคุณน้ำดอกไม้ครับอีกต้นหนึ่งน้ำดอกไม้ดอกดกเกลื่อนครับผม โอ้คุณนะครับ เสียงปลาบ่อน อันนี้โชคอันนั้นครับนี่โชคอันนั้น ดกสุปีครับโชคอันนั้นโมมีหอดที่มองสิ ไว้ครับดกลาย มีสุกกิ่งสุงาหลดหมากมัน พวงละ4-5 หน่วย เป็นแต่เอามาปลูกกินอยู่ครับโชคอันนั้นแซ่บอยู่